ก็วันนี้มาในฐานะพยานครับก็เอาข้อมูลต่างๆที่เรามีแล้วก็รวมข้อมูลทุกอย่างที่ครบถ้วนที่สุดนะครับเพื่อที่เอามาส่งให้กับเจ้าหน้าที่พนักงานครับ
เบื้องต้นเรามั่นใจในหลักฐานของเรา
คือตัวผมเองผมมั่นใจอยู่แล้วแล้วผมก็ไม่ได้กังวลอะไรเพราะว่าผมมั่นใจนะครับในความยุติธรรมของระบบ แล้วก็ตัวผมเองเนี่ยผมก็มั่นใจในตัวเองด้วยว่าเราเนี่ยมีเส้นทางทุกอย่างเอกสารทุกอย่างสัญญาการซื้อขายการจ้างงานและอย่างที่ผมบอกในคลิปที่เคย ลงไปว่าตัวผมเองเนี่ยอยากให้ทุกๆท่านแยกว่า มันมี2เรื่องคือเรื่องที่เป็นข่าวที่ประชาชนสนใจเนี่ยนั่นคือเส้นทางที่ไปอยู่ในวงแชร์ คือตัวผมเองไม่เคยอยู่ในวงนั้น
ฮะ
แล้วก็ไม่มีชื่อที่จะไปอยู่ในเส้นทางนั้นแต่ตัวผมเองดันไปมีเส้นทางที่มันเกี่ยวโยงในการโอนเงินมาก็คือบริษัททำเกมของผม
ฮะ
ซึ่ง คุณอภิรักษ์เนี่ยเขา มาจ้างงานบริษัทผม เราก็มีการผลิตเกมไปให้เขาจริงมันก็เลยมีเส้นทางที่มันเกี่ยวโยงกันมีแค่นี้เองครับ
อย่างในวันนี้
สิ่งที่เราชี้แจงไปวันนี้ค่ะเราชี้แจงเรื่องอะไรบ้างเอา
ก็เนี่ยแหละครับที่อธิบายให้ฟังเนี่ยแหละครับ
อย่างพี่ฟิล์มเอาเอกสารสำคัญอะไรมายื่น
สัญญาใช่สัญญา
สัญญาต่าง
สัญญาว่าจ้าง
สัญญาว่าจ้าง
ซึ่งระบุว่าจ้างทำอะไรบ้างนะนอกจากเขียนเกมแล้วอะ
ก็เกมอย่างเดียวครับมีเกมอย่างเดียวเลยใช่
ใน มูล ราคาคือ
ๆ6 ล้านนี่คือเกมอย่างเดียว
เอาไม่ครับคือวอลลุ่มของเงินมันมากกว่านั้นแต่ว่าในส่วนอื่นเนี่ยเขาโอนให้บริษัทผมแต่ว่ามันมีอยู่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นเองที่โอนมาให้ที่ผม เพราะว่ามันเกิดอาการที่ผมทวงถามไปเยอะมากแล้วผมก็ตามไปเยอะมากเพราะว่าติดต่อเจ้าตัวไม่ได้เพราะตอนนั้นมันเหมือนกับช่วงที่เขาเริ่มหายอะครับคือผมก็บอกว่าเฮ้ยผมทำไปแล้วผมลงทุนไปแล้วนะผมขาดทุนเยอะมากคือคุณหายแบบนี้ไม่ได้พอตามไปที่พนักงานเขาก็เลยตามมาได้ทางเจ้าตัวก็เลยบอกว่าเพื่อความสะดวกเดี๋ยวโอนให้พี่เลยเพราะว่าพี่เป็นเจ้าของบริษัทอยู่แล้วมีแค่นี้เอง
อย่าง แนวโน้มวันนี้คือทางเจ้าหน้าที่เขาว่ายังไงบ้างครับว่าหลังจากนี้จะต้องยังไงต่อหรืออะไรเงี้ยครับ
ครับ คือก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ให้เวลากับท่าน
อ่า
แล้วก็เอาเอกสารทุกอย่างที่ผมส่งให้พวกผมส่งไปเยอะมากเอาไปตรวจสอบทุกอย่างในข้อเท็จจริงทั้งหมดครับ
อืม
ในส่วนของยอดเงินที่โอนนะคะเข้าบริษัทเท่าไหร่เข้าฟิล์มเท่าไหร่แล้วยอดจ้างว่าจ้างทั้งหมดเท่าไหร่
มีแค่นี้ จริงๆในมูลค่าผมชี้แจงหมดละคือเราไม่อยากชี้แจงเพิ่มเพราะว่ามันเยอะและมันนานรายละเอียดมันเยอะมากจริงๆครับเพราะว่าทุกอย่างที่มันมาเกี่ยวโยงกันเนี่ยเราเอา statement เอาสัญญาคู่เทียบนะครับแล้วก็มาคู่เทียบว่ามันเกี่ยวโยงกันยังไงชี้แจงหมดครบทุกประเด็นครับ
หลังจากวันนี้เขานัดอีกไหมครับว่าจะต้องมาวันไหน
มีนัดอีกไหมครับ
ยังต้องให้เวลาเจ้าหน้าที่ก่อนใช่ครับแต่ตัวผมเองผมมั่นใจอยู่แล้วครับ
อะไร
แล้วความรู้สึก
เพราะว่าผมไม่ได้เกี่ยวโยงอะไรกับเส้นทางนั้นเลย
ครับความรู้สึกวันนี้พอได้มาพบเจ้าหน้าที่แล้วมันรู้สึกโอเคขึ้นไหมหรือว่า
คือผมก็ไม่ได้กังวลอะไรอยู่แล้วนะเพราะว่าผมก็เตรียมเอกสารมาแล้วก็มาตรงตามเวลาเป๊ะทุกอย่างแต่ว่าพอเจอเจ้าที่ผมก็ยิ่งสบายใจนะเพราะผมก็
มันสบายใจขึ้นไหม
อืม
ยิ่งรู้สึกว่าระบบของเราก็ดีอะแล้วก็ให้ความเป็นธรรมแล้วก็ให้ความซื่อตรง นะครับก็คือเราก็มาชี้แจงทุกอย่างครบถ้วนหมดละก็อยู่ที่พี่ๆเจ้าหน้าที่ทุกท่านให้พิจารณาต่อ
อย่างในช่วงตอนแรกที่มีข่าวออกมามันกระทบอะไรกับพี่ฟิล์มบ้างไหมครับ
ผมกระทบอยู่แล้ว
เออยังไงบ้าง
เราก็มาอยู่ในแวดวงการเมืองใช่ไหมมันก็กระทบอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็แต่โชคดีที่ผู้ใหญ่ทุกๆคนก็เมตตาแล้วก็มั่นใจในตัวผมตัวผมเองผมก็มั่นใจในตัวเอง แล้วก็อยากจะส่งต่อไปถึงแฟนๆทุกๆคนว่าก็มั่นใจในตัวฟิล์มไม่ผิดหวังแน่นอน
อย่างทุกวันนี้มันยังกระทบอยู่มันจะมีคนมาถามอยู่ไหมว่าไม่เข้าใจเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยมีไหม
คือหลังจากผมออกคลิปไปก็เงียบแล้วนะก็ไม่มีอะไรเพราะว่าคือมันต้องอย่างนี้คือมันต้องวิเคราะห์กันนะว่าผมไม่ได้ไปเกี่ยวโยงกับเส้นทางนั้นไง
อ๋อ เออ
คือถ้าผมไปเกี่ยวโยงกับเส้นทางที่เขามีวงแชร์กันเนี่ยผมอาจจะเสียวหรืออะไรเงี้ยเพราะมันก็ขึ้นก็เรียกว่าเครือข่ายชักชวนอะไรใช่ไหมแต่ตัวเองมันคนละทางกันแต่แค่ว่ามันดันเป็นบริษัทของ คนที่เป็นคดีพอดี
อ่า
มันก็เลยมาซวยที่ผมแค่นี้
แสดงว่าหลักฐานในวันนี้ค่อนข้างจะชัดเจนว่า
ใช่ครับ ชัดเจนครับครบถ้วนครับ
มันเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ครบถ้วนครับครบถ้วนเลย
คุณฟิล์มเข้าไปรู้จักกับเขาได้ยังไงครับ
คือกับอภิรักษ์คือเป็นทีมงานเขามาติดต่อเพราะว่าอย่างที่ผมพูดในคลิปแหละว่าผมเป็นบริษัททำเกมอยู่แล้วแล้วทางอภิรักษ์เนี่ยเขาก็ให้คนมาติดต่อเพราะว่าเขาต้องการซื้อขายเกมเพราะเขามีบริษัทบริษัทหนึ่งเนี่ยซื้อขายเกมจากต่างประเทศมาแล้วก็ส่งให้กับทางค่ายดังๆอย่างกาลีน่าอย่างค่ายอะไรอย่างเงี้ยครับ
เราเคยไปเจอตัวเขาไหม
เคยก็ต้องเซ็นสัญญากันอยู่แล้วใช่ใช่ใช่
ในตอนนั้นก็คือเราทราบ background เขามากน้อยแค่ไหนอะคะถึงได้ตัดสินใจร่วมงาน
คือผมทราบแค่ว่าเขาเป็นคนที่รวยมากนะเพราะว่าตอนที่ผมไปเซ็นสัญญารถซุปเปอร์คาร์เยอะมาก ผมก็ถามเขาว่าเฮ้ยเขาทำงานอะไรทำไมเขาเป็นเด็กแต่เขารวยขนาดนี้เขาก็บอกเขาขายซุปเปอร์คาร์ เราเลยไม่รู้ว่าเขาทำอะไรมาก่อนครับ
และเส้นเงินที่เกี่ยวกับ ePay และ Aussie Oil เนี่ยครับจะชี้แจงยังไง
ครับ คือไอ้ตัวนั้นก็เราก็มาชี้แจงครบทุกด้านครับว่าเราเป็นนักลงทุนเราเป็นผู้ที่เสียผลประโยชน์แล้วเราก็ชี้แจงให้กับทางเจ้าหน้าที่ฟังทุกอย่างก็ครบถ้วนเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ใน statement อยู่แล้วครับ
ในเส้นเงินนะคะมันจะขึ้นว่าคุณอภิรักษ์โอนเข้าบัญชีคุณฟิล์มประมาณยอด 81,000 บาท
ใช่ครับ
ในปี 61 แต่พอปี 62 มันจะมีช่วงห้วงเดือนมิถุนาถึงกรกฎา
ใช่ครับ 2 ล้าน 2 ล้าน2 ล้านใช่ใช่
ใช่อันนั้น 6 ล้านไหมคะยอดนั้น
ใช่ครับถูกต้อง
จาก VDPay
ใช่ถูกต้องครับ
อันนี้คือเขาบอกไหมคะว่าเป็นเงินที่คุณฟิล์มเกี่ยวกับเรื่องการทำเกมอะค่ะ
ก็ที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ไงใช่มันก็จะสอดคล้องกัน ครับ
จำนวน 6 ล้านภายใน 1 เดือนใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกครับว่าจริงๆยอดเงินมันมากกว่านั้นแต่ว่าเขาจ่ายให้บริษัท แต่พอเราตามตัวเขาไม่ได้เนี่ยคือคนเราพอตามเงินไม่ได้ก็ต้องทวง พอเราทวงเพอเราใช้กระบวนการทวงทุกวิถีทางอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าเราขาดทุนไปเยอะแล้ว พอทวงเสร็จเขาก็น่าจะอาจจะให้มันไวขึ้นโดยการที่ไม่ต้องเอามาเข้าบริษัทละก็คือบอกผมว่ามีเลขที่บัญชีไหม ผมเป็นกรรมการอยู่ผมก็บอกโอเคก็ ทำไงก็ได้ให้ผมได้เงินมา ก็เลยเป็นเส้นทางที่มันมาเกี่ยวโยงกับผมมันก็เลยซวยที่ผมจะต้องมาชี้แจง
แล้วตอนนั้นไม่เอะใจเหรอคะทำไมอยู่ดีเขาขอเปลี่ยนว่าโอนจากบริษัทมาเข้าบัญชีตรงเรา
ครับ ไม่เอะใจนะจริงๆแล้วถ้าใครทำธุรกิจจะเข้าใจดีว่าการที่ทวงเงินลูกค้าแล้วมันต้องเอาทุกวิถีทางให้ได้อะคือเราไม่เอะใจอะเพราะว่าไอ้ช่วงที่เราทำเกมเนี่ยอย่างที่ผมบอกไงว่าเราบริสุทธิ์ใจและช่วงนั้นเขาก็ไม่ได้เกิดคดีเราก็เลยไม่ได้เอะใจเลยครับว่ามันเป็นคดีครับ
อืม
ไอ้6 ล้านนี่กี่ครั้งครับ งวดทีเดียวหรือหลายครั้ง
3 ครั้งครับ
สามครั้งครั้งละครั้ง
ใช่ 2 ล้าน2 ล้าน2 ล้านใช่
หมายความว่านอกจากเรื่องงานเราไม่รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวอย่างอื่น
ไม่เลยครับไม่เลยไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเลย
เคยถ่ายรูปคู่เขาไหมครับ
เคยมี
ถ่ายกันครับก็เวลาเขาชวนไปงาน ใช่ครับแล้วก็เราก็ไปในฐานะ ลูกจ้างอะครับในฐานะที่เรารับงานเขาแค่นั้น
หมายความว่านอกจากการดีลงานกันก็มีไปงานเลี้ยงงานอะไรกับเขา
ใช่ใช่ครับก็มีไปครับ
งานเลี้ยงที่ว่าเกี่ยวกับเกมไหมคะ
ไม่เกี่ยวเป็นงานเปิดตัวรถซุปเปอร์คาร์เขา
เพราะเขาอ้างว่าเขาทำธุรกิจเกี่ยวกับซุปเปอร์คาร์
ถูกต้องครับแล้วเขาคืออย่างนี้ครับคือต้องย้อนก่อนว่าปกติแล้วคนทำธุรกิจ เวลาที่เขาเป็นลูกค้าเราเนี่ย เขามีงานเฉลิมฉลองอะไรเนี่ยเราก็ต้องให้เกียรติไป มันมีเรื่องแค่นี้เองครับไม่ได้มีอะไรที่เกี่ยวโยงเลยครับ
คุณอภิรักษ์เคยพูดถึงเรื่อง Forex 3D บ้างให้ฟังบ้างไหมคะ
เขาไม่เคยพูดแต่ว่าเลขาเขาจะเป็นแนว เหมือนมีพลังจิตอะไรบางอย่างเขาก็จะคอยเล่าให้ฟังตลอดว่าเขามีร่างทรงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมไม่ได้เชื่อแนวนั้นอ่ะผมก็เลยไม่ได้ ไปสุงสิงหรือว่าไปถามต่อ
เขาชวนเลยไหม
ไม่มีการชวน อ่า
เขาเหมือนจะชวนแต่พอดีผมไม่ได้ไปถามต่อไงคือเขาพยายามเกริ่นแล้วนะว่าเขาเนี่ยมีร่างทรงเห็นญาณจิตสัมผัสเห็นอนาคตอะไรเงี้ยแต่ตัวผมเองผมไม่ได้แนวนั้นไงถ้าผมเป็นแนวมูผมคงถามเฮ้ยอะไรอะไรเงี้ยแต่ผมพอผมไม่ถามมันก็เลยไปต่อไม่ได้
คนที่ชวนคือเลขาของคุณอภิรักษ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
เขาชวนว่ายังไงบ้างคะ
เขาก็บอกว่าเขามีร่างเห็นญาณจิตสัมผัส คือพี่เนี่ยพวกเรากำลังทำธุรกิจนึงอยู่อะไรเงี้ยคือพอเขาพูดอย่างนี้มาผมก็บอกว่าเออถ้ามาแนวเนี้ยผมไม่ใช่แนวนั้นนะผมไม่ใช่แนวมูอะไรเงี้ยครับ
เขาพูดถึงการให้ผลตอบแทน Forex 3D บ้างไหม
ไม่มีไม่มีพอดี
ในการโน้มน้าวอะไรอย่างเงี้ย
ผมไม่ได้ไปถามต่อเอาอย่างนี้ดีกว่านะ ไม่งั้นก็คงมีชื่อผมอยู่ในรหัสแล้วแหละนะครับไอ้เรื่องพวกนี้มันเช็คกันได้
ในวันที่เขาโดนจับอะค่ะทางเราได้มีการติดต่อไปทางบริษัทเขาหรือว่าใครอีก บ้างไหม
คือวันที่เขาโดนเนี่ยเราก็อ่านข่าวเลยจริงๆแล้วก่อนโดนมันหายไปก่อนผมตามตัวไม่ได้ตามใครไม่ได้อยู่แล้ว แล้วเสร็จแล้วพอเห็นข่าวว่าเขาโดนเนี่ยเราก็ตกใจว่าเจ๊งอีกแล้วขาดทุนอีกแล้วก็เครียดนะแล้วก็มาปรึกษากันกับทีมงานว่าเออเราจะไปยังไงกันต่อดีอะไรเงี้ยครับก็ประมาณ
เขาค้างเยอะไหมอะคะในส่วนที่เขายังไม่จ่ายเรา
6 ล้านหรือ8 ล้าน6 ล้าน 6 ล้านกว่าตีอย่างนี้แล้วกันที่ค้างผมอะผมขาดทุนเยอะ
แล้วนะตอนนั้นพี่พิมพ์คิดไหมคะว่ามันจะทางเจ้าหน้าที่เขาจะต้อง สืบแน่นอนว่าเส้นทางการเงินมันมาถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
คือผมคิดไหมคิดอยู่แล้วแต่ว่าเราบริสุทธิ์ใจเราก็รอเวลาครับว่าถึงกำหนดเราก็มาอย่างเงี้ยผมก็มา มันไม่ได้มีเรื่องอะไรที่มันมากไปกว่านั้นเลยแต่จริงๆแล้วข่าวอาจจะตีมุมอื่นๆเพื่อให้มันเป็นอะไรใช่ป่ะแต่ตัวผมเองอ่ะมันมีอยู่แค่นี้จริงๆว่าอยากให้ทุกท่านมองแยกคืออย่าเอาผมไปรวมกับวงนี้
อืม อืม
ผมเป็นแค่คนทำงาน มันไม่รู้เรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้
อย่างเรื่องนี้มันให้บทเรียนอะไรกับเราบ้างครับแบบรับงานต้องดูให้ดีไหมหรืออะไรเงี้ยครับ
จริงๆผมมีบทเรียนมานานแล้วแหละ
อืม
ผมก็พยายามไม่ประมาทผมก็เลยเก็บเอกสารไว้นี่คือความโชคดี
ครับ
ถ้าเกิดว่าวันนี้ผมไม่มีเอกสารแล้วผมไม่มีประสบการณ์ในชีวิตที่โดนมาเยอะเนี่ย ผมก็คงประมาทแล้วก็ไม่เก็บเอกสารถ้าผมไม่เก็บเอกสารผมเป็นผู้ผิดแน่นอน
อืม ครับ
แต่วันนี้คือผมเอาเอกสารทุกอย่างมา declare ได้ครบถ้วน ตามนั้นเลยครับ
อย่างเพชรจ้าก็โดนค่ะได้มีการคุยกันบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยเลยครับก็เราก็ยุ่งอยู่แล้วครับใช่ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านครับก็เข้ามาเพราะว่ากระบวนการของ DSI ก็ยุติธรรมเสมอนะครับ
อย่างคดีคุณฟิล์มเกี่ยวกับการฟอกเงินเหมือนกับว่ารับโอนจากทางนู้นไปฟอกธุรกิจอย่างอื่นด้วย
คือถ้าเรามองว่าเราไม่มีชิ้นงานเนี่ยอันนี้ประชาชนมองได้ แต่วันนี้ผมมีชิ้นงานชี้แจง แล้วผมมีความสำเร็จของชิ้นงานที่เอามาให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจสอบว่าเราเล่นได้จริงทำเกมออกมาจริงมีทีมงานการเขียน coding การทำ client ต่างๆคือเรามีเอกสารชี้แจงครับ
อืม
ขอบคุณครับ
โอเคเรียบร้อยครับ
ครับ